สวัสดีครับ วันนี้ก็เนี่ย DarkHeart ก็นะครับผมมีเรื่องน่าสลดมาอีกแล้วนะครับนะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเท้าความก่อนเนาะก็ทุกท่านน่าจะเห็นแล้วนะครับนะว่าว่าอะไรนะครับผมว่าช่วงนี้เนี่ยมาคลิปแม่งโคตร lag นะครับผมไม่รู้ lag ได้ไงเนี่ยครับแต่ว่าผมขอบอกได้ที่นี้ก่อนนะครับผมว่าตอนที่ผมเล่นจริงๆนะเนี่ยครับผมนะ มันไม่ lag นะครับผม มัน lag ที่ตัวตอนที่ตัดนะครับผมนะ ไม่สิ พออัดมาแล้วอ่ะเหมือนว่าไฟล์มัน lag อ่ะเนี่ยผมนะฮะที่โปรแกรมอัดนี่ไม่ใช่โปรแกรมอัดที่กากๆนะครับผมเนาะเป็นโปรแกรมอัดที่นะ ที่ดีเลยเนี่ยครับผมแต่ว่ามันไม่รู้เป็นไรนะนะอาจจะไฟล์เต็มหรืออะไรนะครับผมก็คือพออัดมาแล้วนะผมคลิปมัน lag เนี่ยครับนะก็คลิปเนี้ยผมผมได้อัดไว้จำนวนเยอะเลยแหละแล้วแล้วผมก็ลบไปเยอะแล้วนะครับผมนั่นน่ะก็จะมาเปิดให้ดูเนี่ยครับผมนะก็จะมีคลิป Mob Psycho นะครับผมนะซึ่งคลิป Mob Psycho เนี่ย ผมก็ไปทำเป็นประมาณว่าคลิปล้างแค้นนะครับผมนะแล้วก็เพราะว่าเพราะว่าผมเนี่ยติดด่าน Mob Psycho มานานมากเนาะแล้วก็วันนี้ก็วันนั้นก็ไปทำการจัดการนะครับผมนะแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็น Officer นะครับผมนะก็ลองแล้วนะครับผมนะแล้วก็คลิปก็ lag อีกเช่นเคยเนี่ยนะซึ่งผมก็ไม่ค่อยจะเข้าใจเหมือนกันนะผมทำไมมันถึง lag เนาะผมก็เลยตัดสินใจเนี่ยผมจะลบคลิปพวกนี้นะครับผมนะทั้งหมดเนาะลบออกไปเลยเนี่ยผมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำให้ lag เนี่ยนะเดี๋ยวมันทำไมมันลบไม่ได้วะชาดาบนี่ไงเอามาได้แล้วเนี่ยผมวิวนะครับนะก็เอาเป็นว่าคลิปเนี้ยผมอาจจะไม่มีลงเนี่ยนะสักพักเนาะก็ไม่รู้แหละเนี่ยผมเอาเป็นว่าคลิปต่อจากนี้เนี่ยผมผมคิดว่ามันน่าจะหาย lag แล้วนะครับผมนะก็เสียดายนะที่มาพูดให้ฟังนี่คือบอกเฉยๆเนี่ยผมว่าผมค่อยเสียดายกับคลิปที่ผมนั่งอัดไปนะครับผมนะก็มาบอกแค่นี้แหละนะผมนะอย่าลืมเข้า Discord ผมกันด้วยนะครับผมเนาะก็โอเคนะครับผมนะส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ